ทุกสิ่งที่ที่เราจะทำนะครับมันเกิดขึ้นจากใจถ้าใจไม่สั่งเราก็ไม่ทำสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนั้นเราพิจารณาได้
จากเด็กบ้านนอกแดนอีสานด้วยชีวิตที่ดิ้นรนอยากจะศึกษาเล่าเรียนจึงมุ่งมั่นตั้งใจสุดท้ายพระพุทธศาสนาเป็นส่วนช่วยให้ชีวิตท่านเปลี่ยนแปลง
เกิดที่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งอำเภอสุวรรณภูมิสมัยนั้น เป็นเขาเรียกว่า อยู่ ห่างจากอำเภอออกไป คือบ้านสูงยาง ตำบลสูงยางอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ศึกษา เราเรียนที่โรงเรียนชอประดิษฐ์วิทยาเป็นเด็กวัดมาก่อนครับ ซึ่งก็มีโอกาสรับใช้พระรับใช้หลวงพ่อ ได้มีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมแบบ สวดมนต์ทุกวันแต่เหมือนกับ ฟังแต่ ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาบาลีแต่ว่าสวดได้ สวดกับพระไปมีความสนใจทางด้านศิลปกรรม โดยเฉพาะภาพฝาผนังภาพวาดภาพสีน้ำสีน้ำมัน ชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ก็เลย ตัดสินใจ จบมศสามแล้วก็ตัดสินใจเข้ามา เรียน กรุงเทพมหานครที่โรงเรียนอาชีวศิลปศึกษาศรีย่านนะครับกรุงเทพมหานคร คิดอยากจะอุปสมบทล่ะ ก็เข้าไปปรึกษาท่านอาจารย์สุชาวพลอยชุมซึ่งท่านเป็น อาจารย์สอนที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านก็เลยพามาแนะนำ ให้รู้จักหลวงตา ที่วัดบวร ได้อยู่คณะกุฏ บวชที่คณะกุฏ หนึ่งพรรษาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้มีโอกาสเข้าศึกษาอบรม พระธรรมวินัยกับ ท่านหลวงพ่อละแบบ ได้ศึกษาอบรมทางการ วิชาการเขียนกระทู้ธรรมเรียงความแก้กระทู้ธรรม
การศึกษาไม่มีที่สิ้นสุดท่านได้มุ่งมั่นตั้งใจเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจนจบปริญญาเอก
ได้เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยมหามกุฏนั้นคือใจนี่คิดอยากจะเรียนปริญญาเอกอยู่แล้วแต่ว่า คิดว่ามหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาเนี่ย คงจะไม่รับญาติโยมเข้ามาเรียนทางด้านศาสนาแต่พอดี ดูใน ประกาศในโบชัวที่มหาวิทยาลัยเขาประกาศแล้วมาเอ้านี่ก็เราสามารถเข้าเรียนได้นี่ก็เป็นโอกาสของเราที่จะเข้ามาสมัครเรียนอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นนะฮะ ที่ได้เรียนร่วมกับพระสงฆ์เพราะว่าคิดว่าพระสงฆ์กับญาติโยมนี้คงจะเรียนด้วยกันไม่ได้แต่ได้มีโอกาส ร่วมเรียนกับพระสงฆ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เรา เข้าใจว่าเอ๊ะนี่เวลาสิ่งที่เราไม่รู้ ภาษาบาลีบางอย่างเราก็ต้องถามพระคุณเจ้า แล้วบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็ถามเพื่อนๆความรู้ที่เราไม่มีเราก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ประทับใจที่สุดคือความอบอุ่นจากครูบาอาจารย์ที่มาสอนเรานะครูบาอาจารย์นี่ ให้ความเมตตา ให้คำปรึกษา ชี้ทางที่น่าเลื่อมใส ทางที่ถูกทางที่ควรหนังสือที่ควรอ่านวิธีการที่ควรปฏิบัติอันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจกับ การเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏไม่เหมือนกับเรียนที่มหาวิทยาลัยอื่นๆ ซึ่งแตกต่างกันมากนะ
ความรู้ที่ได้มานั้นท่านคิดอยู่เสมอว่าจะนำความรู้ตรงนี้ไปเผยแผ่สู่สังคมและเยาวชนด้วยการเปิดสถานที่ปฏิบัติธรรมในหลายๆที่
ในการ ปฏิบัติตัวต่อครอบครัวแล้วก็ต่อสังคมจนเพื่อนฝูงได้ มองว่าเอ๊ะ หลังจากที่ เรียนจบจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลย เราก็ไม่รู้แทบจะไม่รู้เลยว่าเราเปลี่ยนไปยังไงแต่นิสัยเรามันเปลี่ยนไปเองเลย นะครับ ด้วยความที่ว่าเราเคยไปเที่ยวกับเพื่อน เราก็ห่างๆออกไป เราเคย ดื่ม ดื่มมากๆเที่ยวกลางค่ำกลางคืนเราก็หยุดไปเราเคยพูด ในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเราก็รู้เลยว่าพูดอย่างนี้ไม่ถูกไม่ต้องเราก็หยุดเราก็งดเว้นไปนะครับ แล้วนอกจากงดเว้นแล้วยังอยากจะนำความรู้ที่ได้มานี้ไปมอบให้คนอื่นอยากให้คนอื่นเข้าใจ อยากให้คนอื่นรู้อยากให้คนอื่นปฏิบัติเหมือนเราอันนี้แหละคือสิ่งที่ ต้องการอยากจะให้ อยากจะนำความรู้ไปให้คนอื่นเข้าใจเหมือนเรา มันไม่มีวิธีอื่นใดที่จะที่จะทำได้นอกจากเปิดศูนย์เปิดศูนย์ก็ เปิดบ้านตัวเอง เปิดบ้านตัวเองเพื่อที่จะทำเป็นที่เดินจงกรมนั่งสมาธิ ให้ชาวบ้านให้ลูกหลานเข้ามามีโอกาส นะศึกษาอบรม โดยได้เชิญครูบาอาจารย์ของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏเราคือท่านรองศาสตราจารย์ดรสุวินรักษัตริย์ร่วมเป็นองค์บรรยายทุกครั้งที่มีการอบรมทุกรุ่นที่อบรมขึ้นมาอันนี้ก็ได้อบรมไปหลายรุ่นแล้วแต่นี้เป็นรุ่นที่สี่แล้ว ซึ่งประสบความสำเร็จนะทำให้ชาวบ้านเกิดความเข้าใจ ผมได้นำธรรมะไปมอบให้คนอื่นส่วนสิ่งที่คาดหวังว่าคนอื่นจะได้ อะไรนั้นคาดหวังมากว่าเขาจะได้ รับได้รู้ ว่า ความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นั้น ต่อสรรพสัตว์นั้น มันดียังไง ไอ้สิ่งนี้คือคือสิ่งที่ อยากจะให้คนเขารู้สุขใจที่ได้ให้คนที่ได้ทำให้คน ได้รู้ได้เข้าใจธรรมะ ได้ช่วยเหลือพระพุทธศาสนา ได้ช่วยสถาบันพลังจิตตานุภาพเป็นอาจารย์ประจำสถาบันพลังจิตตานุภาพสอนสมาธิ ให้ ประชาชนทั่วไป ในกรุงเทพมหานครนะครับเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สอนสมาธิที่ศูนย์ของตัวเองที่ไปตั้งว่าตั้งศูนย์ไว้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดและก็ที่จังหวัดนครราชสีมา สิ่งที่อยากจะทำก็คือฝากไว้สำหรับ เยาวชนหรือผู้ที่ยังไม่รู้ให้เข้าใจ อันนี้คือเป็นงานสุดท้ายแล้ว ที่ในชีวิตก็คือ จะ อบรมสมาธิ ฝึกเยาวชน แล้วก็ นำความรู้ทางพระพุทธศาสนาสู่สังคม สู่ชุมชนเนี่ย จะเข็นตัวนี้ไปให้ได้จนกว่าชีวิตจะหาไม่อันนี้คือ สิ่งที่คาดหวังนะครับ ทุกสิ่งที่ที่เราจะทำนะครับมันเกิดขึ้นจากใจถ้าใจไม่สั่ง เราก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนั้น เราพิจารณาได้ ด้วยใจ ถ้ารู้ว่าทำไปแล้วเกิดความเดือดร้อนกับ ตัวเองและผู้อื่นก็อย่าไปทำ แต่ถ้ารู้ว่าทำไปแล้ว เกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่นก็ให้ทำไปแต่ถ้าทำเกิดเป็นโทษกับผู้อื่นเกิดเป็นโทษกับตัวเองแล้วก็หยุดยั้งซะอย่าได้ทำเลย